สวัสดีครับ พบกับผม เฒ่า บรรเทิงนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีนะครับ เหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อเรียกว่าเหรียญหล่ออรุณเทพบุตรนะครับ สร้างโดยหลวงพ่อคง วัดบางกะพ้อมนะครับ เหรียญนี้ก็สร้างมา เก่านะครับเป็นเหรียญเก่าสร้างมาตั้งแต่ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ สำหรับ ก็ทำด้วยเนื้อทองผสม แต่ว่า แก่ทองเหลืองนะครับแก่ทองเหลืองแล้วก็ ลักษณะ นะ ก็อย่างที่เห็นนี่ ลักษณะก็เป็นเหรียญหล่อเป็นเหรียญหล่อออกจะเป็น แบบรูปไข่มีหูในตัวนะครับ แล้วก็ มี ด้านด้านหลังก็เรียบไม่มียันนะครับสำหรับจำนวนการสร้างก็ ไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับว่าสร้างไว้จำนวนเท่าใดนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธนะครับ เป็นรูปพระพุทธประทับนั่งปางสมาธิ แล้วก็ มีเม็ดบัวรองรับเป็นอาสนะ ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นรูปเทวดา นะครับเป็นรูปเทวดา สวมชฎายอดแหลม แล้วก็ ในมือในมือก็ถือพระขันนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็มีโบ นะครับมีโบด้วยด้านล่าง แต่ว่าไม่มีอักขระใดๆทั้งสิ้นนะครับ เฉพาะด้านหน้านี้นะครับ ทีนี้ก็จะเล่าถึงประวัติของ หลวงพ่อคงธรรมโชโต วัดบางกะพ้อมนะครับ ให้ทุกท่านได้ทราบพอสังเขปนะครับ หลวงพ่อคงก็เกิดวันที่สามเมษายน ปีสองพันสี่ร้อยเจ็ด ที่ ตำบลบางสำโรง อำเภอบางคนที สมุทรสงครามนะครับ ก็ โยมารดาก็ชื่อเกต โยมารดาชื่อทองอยู่ นามสกุลเดิมคือจันประเสริฐนะครับ หลวงพ่อคงท่านเกิดใน ในเรือนแพ นะ ท่านเกิดในเรือนแพนะครับ ก็คือ ซึ่งเรือนเรือนแพหลังนี้มันต่างจากเรือนแพ หลังอื่นๆ ที่ ปลูกกัน ตามริมแม่น้ำเนี่ย นะครับริมแม่น้ำแม่กลองเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเรือนเรือนแพหลังนี้มัน คือถ้าใครเกิดเนี่ย นะ มันจะมีเออ มันจะมีห้องเล็ก ใต้ที่เรือนหลังนี้มันจะมีห้องเล็ก ที่อยู่ใต้เรือน ถ้าใครเกิดในห้องเล็กนี้นะ ถ้าเป็นผู้ชาย จะต้อง ต้องบวชเป็นพระตลอดชีวิตนะครับ ก็เหมือนกับเช่น หลวงหลวงพ่อทิม เจ้าวาดวัดเมืองใหม่ นะครับ ก็เนี่ยก็เกิดในเรือนนี้เช่นเดียวกัน นะครับ แล้วหลวงพ่อทิมก็อยู่ใน สมณเพศจนตลอดชีวิต ก็เช่นเดียวกันนะครับ ท่านมีฉายานะครับ ทางธรรมว่าธรรมโชโต ซึ่งแปลว่า ผู้รุ่งเรืองในธรรม หลวงพ่อคงเมื่อท่านได้บวชได้อุปสมบทแล้วเนี่ย ท่านก็ได้ ไปศึกษา คัมภีร์ คัมภีร์มูลกัจจายนะครับ ซึ่งเป็นตำราเรียน บาลีไวยากรณ์ของ ในสมัยโบราณนะครับก็ ท่านก็หลวงพ่อคงก็ไปเรียนกับพระอาจารย์นกนะครับอาจารย์นกนี่ก็เป็นอุบาสก นะครับ อยู่ละแวกนั้น จน ท่านสามารถที่จะ แปลบท แปลธรรมบทตลอดจนคัมภีร์ ต่างๆได้มากมายนะครับ หลวงพ่อคงก็ได้ไป ศึกษากับ ปรมาจารย์ชื่อดังอีกหลายท่านนะครับ เริ่มแรกท่านก็ไป ไป ศึกษาคัมภีร์ นะครับ คัมภีร์เกี่ยวกับ พระเวทวิทยาคมเนี่ยกับอาจารย์ด้วงนะครับ ซึ่งอาจารย์ด้วงนี่ก็ เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการลบผงวิเศษ นะครับท่านหลวงพ่อคงก็ได้ไปเรียนรู้มา แล้วหลวงพ่อคงก็ได้ไปเรียนกับ หลวงพ่อตาดวัดบางวันทองนะครับ ซึ่งหลวงพ่อตาดนี่เป็นพระเถระที่ มีวิทยาคมอันแก่กล้านะครับ อย่างหลวงพ่อตาดเนี่ยสามารถที่จะเป่าศีรษะนะครับ เป่าศีรษะทะลุถึงเพดานที่นั่งได้ แล้วก็ หลวงพ่อคงก็ไปศึกษาวิชากับหลวงพ่อรุน วัดช้างเผือกซึ่ง หลวงพ่อรุนนี่จะเก่งในเรื่องของการนั่งกรรมฐานนะครับ การนั่งสมาธิ นะครับ นี่พ่อคงก็ไปเรียน วิชาต่างๆใน ที่ในเมื่อท่านได้อุปสมบทนะครับท่านก็ออกไป ไปเล่าเรียน นะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม ท่านได้สร้าง วัตถุมงคล ไว้ ก็ หลายหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไร เป็นพวกพระเนื้อดิน เนื้อผงลูกอม เหรียญหล่อต่างๆตะกรุดเสื้อยัน ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็น เอ่อ เป็นวิชาที่ท่านได้เล่าเรียนมาจากพระอาจารย์ยุคเก่า นะครับพระอาจารย์ยุคเก่า ในลุ่มแม่น้ำแม่กลองเนี่ยท่านก็ นะครับท่าน ก็ได้ร่ำเรียนมาแล้วก็ นำเอาความรู้เหล่านั้นนะครับ มาสร้างวัตถุมงคลนะครับ ก็ตั้งแต่ปีสองสี่หกศูนย์เป็นต้นมานะครับเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลของ หลวงพ่อคงนี่ก็มีอยู่ ก็หลายหลายอย่างนะครับหลายประการนะครับ พระ พระอุปัชฌาย์ ของหลวงพ่อคงนะครับก็คือ พระอาจารย์ด้วงนะครับสมัยที่ ในช่วงที่หลวงพ่อคงบวชเนี่ยนะครับ อุปัชฌาย์ก็คือพระอาจารย์ด้วง หลวงพ่อคงบวช เมื่อตอนมีอายุได้ครบยี่สิบปี ก็บวชที่วัดวัดเมืองใหม่ นะครับ มีอาจารย์ด้วงเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระอธิการจุ้ยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ มีพระอธิการทิม วัดเมืองใหม่ก็เป็นพระ อนุสาวนาจารย์นะครับ ก็ ท่านบวชที่นี่ แต่ว่าในพรรษา ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ ก็ชาวบ้านนะครับก็ได้มาอาราธนาหลวงพ่อคง จากวัดเหมืองใหม่นะครับ ก็ให้ไป รักษาการเป็นเจ้าวาดวัดบางกะพ้อม ซึ่งในขณะนั้นนะครับที่วัดบางกะพ้อมก็ ไม่มี นะครับไม่มีไม่มีหลวงพ่อไม่ไม่มีพระ ที่ ที่จะปกครองนะครับ แล้วก็วัดก็ อยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากนะครับ หลวงพ่อก็ท่านหลวงพ่อ คงวัดบางกะพ้อมก็ตกลงนะครับตกลง รับคำอาราธนาที่จะมา บูรณะแล้วก็ ปรับปรุงวัดบางกะพ้อม รับที่จะมาเป็นผู้เป็นเจ้าวาดนะครับ ครับนี่ก็เป็น ประวัติคร่าวๆนะครับของหลวงพ่อคง วัดบางกะพ้อมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ นำสาระดีๆ แล้วก็ เรื่องราวของพระเกจิต่างๆนะครับ ของ เอ่อในเมืองไทยเนี่ยจะได้นำมาเสนอ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ กดติดตามให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ ก็ คงต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ